สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่รี่อะค่ะ จะเอาตัวอย่างนะคะที่เหมือนที่อาจารย์บัณฑิตทำคือเอาซีนที่เป็นวิดีโอนะคะ กับภาพนิ่งหรือแคปชั่นนะคะมาอยู่ในซีนเดียวกันแบบนี้ อ่าเห็นไหมแล้วคือมันทำได้ง่ายเราก็สามารถทำเองได้นะคะ โดยที่ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า InShot ค่ะ เรากดเข้าไปที่ InShot แล้วเลือกที่วิดีโอ มันก็จะขึ้นมาว่าคำว่าใหม่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เลือกวิดีโอเลยค่ะอ่ะพี่เลือกวิดีโอทิปสวิตที่ไปกับ The Icon นะคะ เสร็จแล้วอ่านี่เป็นวิดีโอนะ ให้เห็นว่าเป็นวิดีโอ แล้วเรามาคลิกที่ผ้าใบค่ะ แล้วไม่ต้องใส่ตัวที่เป็นสัดส่วนใดๆนะคะ ให้เลือกที่ภาพหลังค่ะ กดไปที่ภาพรูปภาพค่ะ พี่เลือกรูปนี้ใช่ไหมคะ แล้วไปติ๊กที่ให้รูปมันชัดเจนเนาะ มันจะมีเบอร์มากเบอร์น้อย เราก็ไปที่รูปที่ชัดเจน แล้วติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ กลับไปที่ผ้าใบเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเห็นไหม เราสามารถจะขยายวิดีโอให้เล็กให้แคบให้อยู่ข้างซ้ายข้างขวาอะไรได้หมดเลย แต่คราวนี้ให้ไปตรงที่สัดส่วนนะคะ คลิกไปที่สัดส่วน พี่ลี่ทำวิดีโอแนวนอนมาก็คือ สิบหกต่อเก้า มันก็จะขึ้นเป็น สิบหกต่อเก้า ใช่ไหมคะ ถ้าเราเป็น สี่ต่อห้า ลักษณะวิดีโอจะเป็นแบบนี้ อ่ะ สมมติพี่เลือกอันนี้นะคะ อ่ะ จัดกรอบให้มันเท่าเท่ากันให้มันพอดี อ่ะ ปุ๊บ ดูที่มันจะวิ่งไปแบบนี้ อ่ะ อันนี้ค่ะ คือคลิปวิดีโอที่ทั้งรูปแล้วก็วิดีโอจะอยู่ด้วยกัน อ่ะ ข้างบนเป็นรูปพี่ข้างล่างเป็นวิดีโอ ถ้าสมมติว่าเราไปที่ผ้าใบแล้วเลือกสัดส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ถ้า หนึ่งต่อหนึ่ง มันก็จะสมดุลแบบนี้ แต่รูปเราก็จะเล็กหน่อย อ่ะ พี่เลือก หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ เพื่อให้มันเข้ากับทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook นะคะ หรือจะเป็น YouTube ก็ตาม อ่ะ พี่ก็กดไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่ชื่อเรื่องหรือหัวข้อเรื่องก็ไปที่ข้อความคือตัว T เนาะ อ่ะ คิดถึงจัง อ่ะ มันขึ้นมาละ คิดถึงจัง สวิตเซอร์แลนด์ อ่ะ อันนี้พี่ลี่ใช้ iPhone นะคะ มันก็จะทำงานง่ายนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าพอติ๊กอะไรไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นให้ในคำที่เราเคยพิมพ์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะลากยาวไปถึงหมดคลิปไหมจนถึงสุดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ที่เราเลย อ่ะ สวิตทีฟคิดถึงจัง โควิด เมื่อไหร่จะหายอยากเที่ยวแล้วอะไรประมาณนี้ อ่า เสร็จแล้วเราดูว่ามันวิ่งมายังไง ถ้า ตัวนี้นะคะ เราอยากไปที่ เดี๋ยวนะ ไปที่ตัวหนังสืออีกครั้งหนึ่งให้มันเลื่อนมาที่อันแรก หมายถึงว่าเริ่มต้นคลิปเลย เราก็เนี่ยค่ะ ตรงแถบสีเขียวนี้ อืม อย่างที่พี่เคย แบ่งปันเนาะ เคยสอนในคลาสหรือเปล่า จำไม่ได้ เราจะให้ตัวหนังสือค่ะ เคลื่อนไหวมากน้อยยังไง หรือให้ทำเป็นแบบไหน เราก็เลือกเอาได้นะคะ หรือจะเพิ่ม สติกเกอร์ เราก็กดเพิ่มไป อ่ะ อันนี้ไม่ได้เพิ่มอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้จะทำให้ดูว่าเราสามารถเอาภาพนิ่ง เอาหัวข้อต่างๆเนี้ยค่ะ มาทำอยู่ในภาพวิดีโอ ซึ่งวิดีโอเราทำไว้แล้วนะ เอามาใส่ในอันเดียวกันได้ผ่าน InShot นะคะ โอเค ลองไปทำกันดูนะคะ เสร็จแล้วเราต้องการบันทึก เราก็ให้มันบันทึก สำคัญว่าการทำวิดีโอการแต่งรูปเป็นทักษะฝึกบ่อยเราจะชำนาญเราจะเกิดไอเดียนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจสอนการตลาดออนไลน์
กดถูกใจนะคะ
by ครูพี่ลี่และช่อง YouTube ชื่อเดียวกันนี้เลยนะคะ
จุด สามจุดนี้ค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ
กดติดตามนะคะ
กดกระดิ่งกดติดดาวไว้นะคะ
รับการแจ้งเตือนเห็นโพสต์ก่อน
ขอบคุณค่ะ
See First ค่ะ แค่นี้เอง